จอมโจรชอหลิวเฮียง เล่มที่หนึ่ง ตอน กลิ่นหอมกลางธาร เลือด บทที่สอง น้ำทิพย์เท วา แทร็กที่สอง โซย่งยงจัดหาผ้าคลุมขนาดใหญ่ผืนหนึ่งปิดคลุมซากศพทั้งห้าซากเอาไว้ซ่งเตี้ยมหยีจึงกล้าขึ้นมายังดาดฟ้าเรือมือขวานางหิ้วตะเกียงที่จัดสร้างด้วยประณีตดวงหนึ่งมือซ้ายหิ้วผลไม้มาตะกร้าหนึ่งประกายดาวกระพริบแสงทีละน้อยน้ำทะเลเรืองรองดั่งแพตวนพวกนางยังอยู่ท่ามกลางลมทะเลอันเฉื่อยฉิวจิตใจกลับไม่ปลอดโปร่งสบายแม้แต่น้อยมีซากศพของคนแปลกหน้าห้าคนนอนตายอยู่ด้านข้างไม่มีผู้ใดบังเกิดความปลอดโปร่งสบายได้ชอหลิวเฮียงจากไปด้วยเวลานานแล้วบนผิวทะเลที่ห่างไป มีไฟประมงวับแวมคล้ายประกายดาวบนท้องฟ้าหลีอั้งซิ่วหัวร่อคลาหนึ่ง กล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าเพียงหวังว่าเขาอย่าได้ถูกผู้คนยึดถือเป็นปลาจับตัวไปซ่งเตี้ยมยีหัวร่อฮิฮะยังคงกล่าวเป็นภาษากวางตุ้งว่าหากมีคนยึดถือเขาเป็นปลาจับตัวไปคนผู้นั้นต้องเป็นกอกอพี่ชายของท่านหลีอั้งซิ่วถลึงตาใส่แล้วกล่าวขึ้นว่ามีเรื่องประหลาดประการหนึ่งข้าพเจ้ามักไม่เข้าใจภาษาโซจิวน่าฟังที่สุดย่งเจ๊กลับไม่ยอมกล่าวภาษากวางตุ้งฟังดูคล้ายนกร้องพานมีคนพอใจกล่าวออกมาส่งเตี้ยมหยีสแยะหน้าล้อเลียนกล่าวเป็นภาษากวางตุ้งอย่างยิ้มแย้มว่าข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่ยินดีฟังดังนั้นพานคิดกล่าวยั่วยุท่านจนคลั่งใจตายไม่ทันกล่าวจบตลอดทั้งร่างกระโดดปราดขึ้นทั้งร่ำร้องทั้งโลดเต้นอยู่บนดาดฟ้าเรือปรากฏวัตถุหนึ่งเลื่อนไหลออกจากแขนเสื้อนางกลับเป็นปลาตัวหนึ่งเห็นชอหลิวเฮียงไม่ทราบยืนอยู่ที่ห่างไปอย่างยิ้มแย้มตั้งแต่เมื่อใด มือซ้ายจับปลาตัวหนึ่งมือขวาความจริงก็มีปลาแต่ลอบหย่อนลงไปในปกเสื้อของซ่งเตี้ยมยีซ่งเตี้ยมยีแตกตื่นจนหน้าซีดขาวขยี้เท้าโถมเข้ามาหมายหยิกข่วนชอหลิวเฮียงชอหลิวเฮียงยิ้มพลางกล่าวขึ้นว่า <laughs> ข้าพเจ้าเพิ่งพบเห็นบุคคลที่ท่านต้องการพบที่สุดคนหนึ่งหากท่านหยิกจนข้าพเจ้าเจ็บปวดข้าพเจ้าจะไม่บอกแล้วมือที่คิดหมายหยิกข่วนคนของซ่งเตี้ยมยีแปลเปลี่ยนเป็นโอบคอของเขากล่าวขึ้นว่ารีบบอกเป็นผู้ใดชอหลิวเฮียงกระพริบตา ดวงตาของเขากระจ่างดั่งดวงดาวปากก็กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าบุคคลที่ท่านต้องการพบที่สุดเป็นผู้ใดหรือทอดตาทั่วแผ่นดินผู้ใดดีดพิณได้ไพเราะที่สุดผู้ใดวาดภาพได้สวยงามที่สุดผู้ใดแต่งบทกวีชวนให้เคลิบเคลิ้มหลงไหลผู้ใดปรุงอาหารได้เอมโอดชวนรับประทาน <laughs> ไม่ทันกล่าวจบหลีอังซิ่วก็ปรบมือกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าทราบแล้วท่านหมายถึงเหมียวเจงหลวงจีนเลิศวิจิตรบ้อหวยซ่งเตี้ยมหยีฉุดดึงมือของชอหลิวเฮียงเอาไว้ถามขึ้นว่าท่านพบเห็นเขาจริงๆเขาอยู่ที่ใดหรือชอหลิวเฮียงยิ้มพลางแล้วกล่าวขึ้นว่าเขานั่งอยู่บนเรือน้อยแต่ผู้เดียว คล้ายกำลังสวดมนต์คล้ายกำลังแต่งกวีข้าพเจ้าพอโผล่ขึ้นจากน้ำสีหน้าของเขาในตอนนั้นน่าเสียดายที่พวกท่านไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย <laughs> ซ่งเตี้ยมหยีถามขึ้นว่า ท่านรู้จักเขาหรือชอหลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าพบผ่านเขาเพียงสามครั้งครั้งแรกข้าพเจ้าดื่มสุรากับเขาสามวันสามคืนครั้งที่สองข้าพเจ้าเล่นหมากล้อมกับเขาห้าวันห้าคืนส่วนครั้งที่สามข้าพเจ้าสนทนาธรรมกับเขาเจ็ดวันเจ็ดคืนชอหลิวเฮียงยิ้มพลางแล้วกล่าวสืบต่อการสนทนาธรรมข้าพเจ้าย่อมสู้เขาไม่ได้แต่เรื่องดื่มสุราเขาดื่มสู้ข้าพเจ้าไม่ได้หลีอั้งซิ่วอดถามไม่ได้ว่าการเล่นหมากล้อมเล่าข้าพเจ้าบอกว่าเสมอแต่หลวงจีนนี้ผ่านไม่ยินยอมหลีอั้งซิ่วหัวร่อคิกคักกล่าวขึ้นว่า นอกจากดื่มสุราและต่อยตีแล้ว เกรงว่าไม่ว่าอันใดท่านล้วนสู้ผู้อื่นไม่ได้เหลวไหลอย่างน้อยเรื่องรับประทานข้าวข้าพเจ้ารับประทานจุกว่าเขาหลีอั้งซิ่วหัวร่อจนงอตัว ซ่งเตี้ยมหยีฉุดดึงแขนเสื้อชอหลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่า ท่านไฉนไม่เชิญเขามานั่งสนทนาชอหลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่าเขาความจริงคิดมาแต่ข้าพเจ้าพอบอกว่าที่นี้มีดรุณีน้อยหลายนางต้องการพบเขา เขาก็วิ่งหนีไปราวกระต่ายต้องลูกธนูส่งเตี้ยมยีเชิดปากน้อยๆกล่าวเป็นภาษากวางตุ้งเช่นเคยว่าเขาบวชเป็นหลวงจีนแล้วยังกลัวสตรีใยกันชอลิวเฮียงยิ้มพลางแล้วกล่าวขึ้นว่าเนื่องด้วยเป็นหลวงจีนจึงต้องกลัวเกรงหากมิใช่หลวงจีนก็ไม่กลัวแล้วหลีอั้งซิ่วหัวเราะเสียงเจ้ยแจ้วกล่าวขึ้นว่า <laughs> หากเขาไม่ใช่หลวงจีนข้าพเจ้ารับรองว่าเขาต้องโลดแล่นมาด้วยความรวดเร็วดุจกระต่ายอีกโซย่งยงยิ้มอย่างนุ่มนวลกล่าวขึ้นว่าฟังว่าคนผู้นี้เป็นผู้มีชื่อเสียงในสถาบันสงฆ์มิเพียงแตกฉานกาบกลอนโคลงฉันตัวหนังสือภาพวาดมิหนำซ้ำด้านวิชาฝีมือก็นับเป็นยอดฝีมือชอลิวเฮียงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าเฮ้ยไหนเลยเป็นเพียงยอดฝีมือ ถึงกับเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในศิษย์เซี่ยวลิมยี่น่าเสียดายที่เขาเขาชาญฉลาดเกินไปรอบรู้แตกฉานมากเกินไปชื่อเสียงก็กระเดื่องดังเกินไปดังนั้นตอนนี้เทียนโอ้ใต้ซือแห่งเซี่ยวลิมยี่แต่งตั้งเจ้าอาวาสรุ่นต่อไปกลับเลือกหลวงจีนบ่อเสียงไร้ลักษณ์ซึ่งไม่ว่าด้านใดก็สู้เขาไม่ได้ลีอังซิ่วกล่าวขึ้นว่าด้วยนิสัยใจคอของเขาคงไม่ถือสาเรื่องเช่นนี้ชอลิวเฮียงปรบมือกล่าวขึ้นว่าคิดไม่ถึงลีอังซิ่วกลับเป็นโฉมสคลานผู้รู้ใจของบ่อหวย <laughs> โซย่งยงกล่าวขึ้นว่าเขาย่อมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีรายนี้ท่านยังพบเห็นผู้อื่นหรือไม่ชอลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่าซากศพเหล่านี้ลอยมาจากบุรพาทิศเรือทุกลำบนท้องทะเลด้านทิศบุรพาข้าพเจ้าล้วนชมดูแล้วนอกจากบ่อหวยมีเพียงเรือลำหนึ่งที่เป็นชาวบูลิมโซย่งยงถามขึ้นว่าผู้ใด เรือลำนั้นโดยสารด้วยสี่องครักษ์ใหญ่สี่ผู้อาวุโสพรรคกระยาจกและปังจู้หัวหน้าพรรคคนใหม่ของพวกมัน ท่านทราบหรือไม่ว่ายิมเล่าปังจู้หัวหน้าพรรคผู้เฒ่าแซ่ยิมถึงแก่กรรมเมื่อปีก่อนลองคาดเดาดูว่าปังจู้คนใหม่เป็นผู้ใดหรือ โซย่งยงถามขึ้นว่าผู้ใดหรือท่านลองคาดเดาดูใหม่เขาเป็นสหายของข้าพเจ้าความสามารถในเชิงสุราใกล้เคียงกับข้าพเจ้ารับประทานอาหารจุไล่เลี่ยกับข้าพเจ้ามีอยู่ครั้งหนึ่งเขายังวาดภาพให้แก่ท่านใบหนึ่งโซย่งยงอุทานดังอากล่าวขึ้นว่าหรือว่าเป็นน้ำเกงเล้ง <laughs> เป็นเขาเองโซย่งยงกล่าวเสียงอ่อนหวานไปว่าเขาได้เป็นหัวหน้าพรรคกระยาจกแล้วแสดงว่าแนวทางปฏิบัติในยุทธจักรได้แปลเปลี่ยนไปไม่ยึดติดด้านวัยวุฒิหากคำนึงถึงคุณวุฒินับเป็นเรื่องน่ายินดีน่าอวยพร หลีอั้งซิ่วกล่าวขึ้นว่าน้ำเกงเล้งย่อมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีรายนี้เช่นกันดังนั้นชอหลิวเฮียงฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวขึ้นว่าดังนั้นข้าพเจ้าก็อับจนปัญญาโซย่งยงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าท่านอับจนปัญญาประเสริฐสุดข้าพเจ้าก็ไม่คิดยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระนี้ชอหลิวเฮียงถลึงมองผ้าใบที่คลุมซากศพผืนนั้นกล่าวขึ้นว่าพวกท่านลองนึกดูบุคคลทั้งห้านี้ไม่มีส่วนที่ตรงกันหรือไม่สมมุติเช่นหลีอั้งซิ่วชิงกล่าวขึ้นว่าสมมุติเช่นพวกมันล้วนเป็นคนชอหลิวเฮียงยังฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านอกจากประการนี้แล้ว ไม่มีด้านอื่นหรือ ท่านลองนึกต่อไป โซย่งหยงผุดลุกขึ้นอย่างแช่มช้อยกล่าวขึ้นว่าพวกท่านต้องการนึกให้ลงไปนึกในห้องท้องเรือข้าพเจ้าจะชงชาให้แก่พวกท่านป้านหนึ่งพวกท่านต้องการนึกตลอดทั้งคืนก็หาเป็นไรไม่แต่ห้ามมิให้นั่งตากลมในที่นี้แล้วห้องท้องเรือตกแต่งด้วยความประณีตงดงามไม่มีเนื้อที่สูญเปล่าแม้สักนิ้วเดียวและไม่มีข้าวของชิ้นใดสะกิดให้ผู้คนรู้สึกขัดตาพอลงบันไดมาเป็นห้องพักผ่อนอันกระทัดรัดแสงตะเกียงสาดส่องลงมาอย่างแช่มช้าในห้องท้องเรืออันมืดมิดปรากฏแสงสว่างขึ้นทีละน้อยชอหลิวเฮียงที่เดินนำหน้าพลันชะงักเท้าลง คล้ายกับถูกผู้คนใช้ตะปูตัวหนึ่งตอกตรึงกับพื้นไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ในห้องท้องเรือกลับมีคนเป็นสตรี เห็นนางหันหลังให้แก่ประตูนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดของชอหลิวเฮียงเมื่อมองจากทางด้านหลังเพียงเห็นเรือนผมที่เกล้าเป็นมวยสูง กับมือข้างหนึ่งเป็นมือที่สวยงามข้างหนึ่งยามนี้มือข้างนี้ถือถ้วยใบหนึ่งภายในถ้วยบรรจุสุราที่ชอหลิวเฮียงโปรดปรานที่สุดนางกลับไม่เกรงอกเกรงใจแม้แต่น้อย ชอหลิวเฮียง โซ่ย่งยง หลีอั้งซิ่ว ซ่งเตี้ยมยี ทั้งสี่ยืนตะลึงลานบนพื้นเรือ อ้าปากค้างไว้ ไม่อาจกล่าววาจาใดได้ สตรีนางนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อใด ทั้งหมดหาล่วงรู้ไม่ อาจบางทีนางลอบเข้ามา ในขณะที่ชอหลิวเฮียงดำลงทะเล แต่กลับสามารถอำพรางหูตา โซ่ย่งยง หลีอั้งซิ่ว และซ่งเตี้ยมยีได้ นับว่ามีความสามารถไม่น้อย ได้ยินซุ้มเสียงสดใสเย็นชาเสียงหนึ่งกล่าวอย่างแช่มช้าว่า ผู้มาใช่เป็นขุนโจรชอหลิวเฮียงหรือไม่ ชอหลิวเฮียงตอบไปว่า มิผิดข้าพเจ้าใช่เดินเข้าประตูผิดหรือไม่ สตรีนางนั้นกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านไม่ได้เข้าประตูผิด นี่เป็นสถานที่ของท่าน เมื่อเป็นสถานที่ของข้าพเจ้า โกเนียไฉนนั่งอยู่ที่นี้ สตรีนางนั้นกล่าวขึ้นว่า ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าพอใจ ชอหลิวเฮียงเปล่งเสียงหัวเราะดังๆกล่าวว่า <laughs> เหตุผลนี้ไม่เลว ไม่เลวจริงๆ นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้ยินว่าชอหลิวเฮียงไม่เคยปฏิเสธต่อสตรีมาก่อน นางพลันหมุนตัวมาเผชิญหน้ากับชอหลิวเฮียง แสงตะเกียงจึงส่องต้องใบหน้านาง หากบอกว่าในแผ่นดินมีเขาใบหน้าของสตรีชนิดหนึ่ง สามารถทำให้ลมหายใจของบุรุษแทบขาด อย่างนั้นก็เป็นใบหน้าของสตรีนางนี้ หากบอกว่าในแผ่นดินมีประกายตาของสตรีชนิดหนึ่ง สามารถทำให้หัวใจของบุรุษหยุดเต้น ก็เป็นประกายตาของสตรีนางนี้แล้ว ยามนี้ประกายตาคู่นี้ จับจ้องมองชอหลิวเฮียง นางกล่าวอย่างแช่มช้าเนิบนาบว่า ตอนนี้เหตุผลนี้เพียงพอแล้วหรือไม่ ชอหลิวเฮียงตะกุกตะกักว่า มิมิผิด เหตุผลนี้แปลเปลี่ยนเป็นเกินพอดีเกินไปแล้ว ในที่สุดเขาสามารถเบือนสายตาจากใบหน้าสตรีนางนี้ ค่อยพบว่านางสวมใส่ชุดยาวเนื้อแพรเบาบางขาวสะอาด ที่วางเอวรัดไว้ด้วยสายรัดสีเงินเส้นหนึ่ง สตรีนางนั้นกล่าวช้าๆว่า ตอนนี้ท่านคงทราบแล้วว่าข้าพเจ้ามาจากสถานที่ใด ชอหลิวเฮียงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ย ข้าพเจ้ายินยอมไม่ทราบประเสริฐกว่า เพราะเหตุใดหรือ ชอหลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่า ในแผ่นดินหากมีสตรีที่ข้าพเจ้าไม่ต้องการคบหาด้วย นั่นต้องเป็นสิทธิ์ของวังน้ำทิพย์ สตรีนางนี้พลันผลุดลุกขึ้น หมุนตัวไปหยิบฉวยป้านเงินจากแคร่รินสุราเปี่ยมปรีอีกถ้วยหนึ่งสร้างความเจ็บปวดใจแก่ชอเลี้ยวเฮียง จนทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าเฮ้ยข้าพเจ้าต้องการทราบว่าท่านมายังที่นี้นอกจากดื่มสุราแล้วยังมีเรื่องอันใดหรือ ทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งลากเก้าอี้ตัวหนึ่งสุดกายนั่งลง สตรีนางนั้นเบือนหน้ามาจับจ้องมองชอหลิวเฮียงกล่าวย้ำทีละคำว่า ยะโส เย็นชา ไร้มารยาทแต่ก็มีบ้างบางประการที่สร้างความลุ่มหลงแก่โกเนียน้อยอยู่บ้างท่านไม่แตกต่างกับคำร่ำลือจริงๆชอหลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่า ขอบคุณเพียงไม่ทราบคำร่ำลือในยุทธจักรใช่โจทย์จันถึงอีกเรื่องหนึ่งของข้าพเจ้าหรือไม่เรื่องอันใดชอหลิวเฮียงกล่าวขึ้นว่าหากแม้นมีสตรีแปลกหน้าเข้ามายังห้องท้องเรือของข้าพเจ้านั่งเก้าอี้ของข้าพเจ้าดื่มสุราของข้าพเจ้าข้าพเจ้ามักจับนางโยนลงทะเลโดยเฉพาะสตรีที่เข้าใจว่าตัวเองงดงามยิ่งแท้ที่จริงไม่งดงามเท่าใดกล่าวพลางก็เหยียดเท้าปลอดโปร่งตะเตรียมชื่นชมกับสีหน้าอันขุ่นเคืองของสาวจริงดังคาดหมายสตรีนางนั้นขุ่นแค้นจนหน้าซีดขาวมือไม้สั่นระริกหลีอั้งซิ่วรีบเดินเข้าไปหยิบฉวยถ้วยทองจากมือนางแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวขึ้นว่าหากโกเนียคิดขว้างถ้วยทิ้งข้าพเจ้าจะเปลี่ยนเป็นถ้วยเหล็กมา ใบหน้าของสตรีนางนั้นแปลเปลี่ยนจากเขียวคล้ำเป็นซีดขาว จากซีดขาวเป็นแดงก่ำพลันแย้มยิ้มออกมากล่าวขึ้นว่า ประเสริฐมากพวกท่านล้วนสนุกสนานน่าสนใจแต่ตอนนี้เวลาแห่งการล้อเล่นผ่านพ้นไปแล้วชอลิวเฮียงถามขึ้นว่าท่านตระเตรียมร้องไห้หรือสตรีนางนั้นกล่าวเสียงเย็นชาว่าหากท่านไม่คืนสิ่งของนั้นแก่ข้าพเจ้าเกรงว่ากระทั่งร้องไห้ยังร้องไม่ออกคืนแก่ท่านข้าพเจ้าหยิบยืมอันใดของท่านสตรีนางนั้นกล่าวขึ้นว่าท่านไม่ได้หยิบยืมย่อมไม่ได้หยิบยืมผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนทราบว่าชอหลิวเฮียงไม่เคยหยิบยืมสิ่งของใดจากบุคคลใดมาก่อน นางแค่นหัวร่อแล้วกล่าวต่อ <laughs> ท่านขโมยชอหลิวเฮียงขมวดคิ้วกล่าวขึ้นว่า ขโมยข้าพเจ้าขโมยสิ่งใดของท่านน้ำทิพย์เทวาชอหลิวเฮียงพลันเบิกตาจนกลมกว้างร้องโพล่งไปว่าท่านว่าอะไร สตรีนางนั้นกล่าวย้ำทีละคำว่า น้ำทิพย์ เท วา ชอหลิวเฮียงกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่า ท่านหมายความว่าน้ำทิพย์เทวาภายในวังท่านถูกผู้คนขโมยออกมาข้าพเจ้าเดินทางเป็นพันลี้มาถึงที่นี้ย่อมไม่ใช่เพื่อหลอกลวงท่านเล่นกระมัง ดวงตาชอหลิวเฮียงทอประกายปีติยินดีพึมพำไปว่าวิเศษวิเศษแท้ทุกเรื่องราวแปลเปลี่ยนเป็นน่าสนใจกว่าเดิมเพียงไม่ทราบน้ำทิพย์เทวาของพวกท่านถูกผู้คนขโมยไปมากน้อยเท่าใดสตรีนางนั้นกล่าวเสียงเย็นชาว่าไม่มากเพียงไม่กี่หยดเท่านั้นแต่ก็เพียงพอกับการปลิดชีวิตยอดฝีมือชาวบุลิมสามสิบคนโดยที่ผู้คนไม่ทราบต้นสายปลายเหตุหากใช้อย่างถูกวิธีสามารถฆ่าชีวิตได้สามสิบเจ็ดคนโซ่ย่งยงสูดลมหายใจเข้าไปอย่างเหน็บหนาวกล่าวขึ้นว่าท่านเข้าใจว่าเขาเป็นคนขโมยหรือสตรีนางนั้นแค่นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวขึ้นว่า <laughs> นอกจากขุนโจรชอหลิวเฮียงแล้ว ยังมีผู้ใดสามารถขโมยหญ้าสักต้น ไม้สักท่อนไปจากวังน้ำทิพย์หรือชอหลิวเฮียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวขึ้นว่าขอบคุณที่ชมเชยเช่นนี้เป็นว่าหากข้าพเจ้าบอกว่าไม่ได้กระทำเรื่องนี้ท่านก็ไม่ยอมเชื่อเด็ดขาดสตรีนางนั้นกล่าวขึ้นว่าท่านสามารถทำให้ข้าพเจ้าเชื่อหรือชอหลิวเฮียงกล่าวว่า อาจบางทีอาจบางทีสามารถเขาพลันกระโดดปราดขึ้นฉุดดึงมือของสตรีนางนั้นกล่าวขึ้นว่าอย่างน้อยท่านสมควรให้ข้าพเจ้านำท่านไปชมดูของสิ่งหนึ่งข้าพเจ้ารับรองว่าของสิ่งนี้น่าสนใจยิ่งน่าสนใจยิ่ง <laughs> ไม่ทราบเพราะเหตุใดสตรีที่ยโสเย็นชานางนั้น กลับถูกฉุดดึงออกไปในลักษณะนี้โซย่งยงทอดถอนใจแล้วกล่าวขึ้นว่าเฮ้ยหากเขาคิดฉุดดึงมือของสตรีนางหนึ่งเกรงว่าไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้ ซ่งเตี้ยมหยีกระพริบตาแล้วกล่าวว่า หากศิษย์ของวังน้ำทิพย์ล้วนเป็นบุรุษก็ประเสริฐ ลีอั้งซิ่วกล่าวอีกว่าเป็นสตรีก็หาเป็นไรไม่แต่ทางที่ดีขี้ริ้วกว่านี้ซ่งเตี้ยมหยีกล่าวอย่างยิ้มแย้มไปว่าหากแม้นขี้ริ้วราวบ่อแม้แชยักษ์สีก็ขอบคุณมากแล้ว